สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Kpw จากโรงเรียนโกศลภัทราวิทย์ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยจะมาสาธิตการลดโลกร้อนในแบบของพวกเรากันค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าแล้ว เย้
ทอยทอยข้างนอกฝนตกอะหนาวอ่ะ
เออน้องรู้สึกหนาวเหมือนกันนะเออเราปิดเราปิดแอร์กันดีไหมอะเพราะว่าปิดแอร์เนี่ยมันเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนเป็นการลดพลังงานไปด้วยในตัว และแค่เราเปิดหน้าต่างอากาศภายในอ่ะมันก็มันก็เย็นพออยู่แล้ว มันก็ไม่ต้องใช้พลังงานแล้วเนาะ งั้นเราไปปิดแอร์กันดีกว่าไปแล้วเปิดหน้าต่างแทนกันเนาะ โอ้แค่นี้อากาศก็เย็นสบายแล้วเนาะเออ ไม่เห็นต้องเปิดแอร์เลย เปิดทำไมก็ไม่รู้ แค่นี้นะคะ ก็เป็นวิธีการช่วยลดโลกร้อนของพวกเราแล้วค่ะ แค่เราเริ่มนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะเป็นการช่วยกันประหยัดพลังงานแล้วโลกเราก็จะไม่ร้อนแล้วนะคะ เย้